สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้แอดก็ บันทึกวิดีโออยู่ที่บ้านนะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เกี่ยวกับ สูตร การจำตัวบทของวิแพ่งนะครับ เกี่ยวกับคำร้องขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเราจะจำยังไง คำร้องขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดก ชื่อก็บอกแล้วจัดการมรดก จำง่ายไหมจัดการเห็นคำว่าจัดไหมครับ ดังนั้นคำร้องขอ แต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ย มันอยู่ในมาตรา4จัตวา เห็นคำว่าจัดไหมครับ2จัดนะครับ จัดการมรดก4จัตวา เราก็จำง่ายๆเลย4จัตวาคือเรื่องจัดการมรดกเห็น2จัดไหม จัตวาจัดการมรดกจำแค่นี้พอ4จัตวาจัดการมรดกนะครับเป็นคำร้องที่ สำคัญอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เห็นบ่อยนะครับเห็นบ่อยเป็นคดีขึ้นศาลบ่อยเพราะว่า เมื่อมีคนตายก็ต้องมีผู้จัดการมรดกนะครับ ทีนี้ <coughs> หลักของ มาตรา4จัตวาในเรื่องคำร้องขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับ หลักสำคัญเลยคือ มาตรา4จัตวาเนี่ย มันมี2วรรคนะครับ บังคับว่าถ้าเจ้ามรดก มี ภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร ถ้าเจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรพูดง่ายๆก็คือ มีภูมิลำเนานะครับอยู่ที่ประเทศไทยนะครับถ้าเจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรจะร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกได้ นะครับต้องร้องต่อศาลที่เจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลเท่านั้น นะครับมีภูมิลำเนาในขณะถึงแก่ความตายอยู่ในเขตศาลตามมาตรา4จัตวาวรรคหนึ่งเท่านั้น จะไปร้องขอต่อศาลที่เจ้ามรดก มี ทรัพย์มรดกตั้งอยู่ในเขตศาลมิได้ เลือกไม่ได้นะครับไม่ใช่ทางเลือกนะครับมาตรา4จัตวาวรรคหนึ่งเป็นบทบังคับ จำดีๆนะครับ ถ้า เจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร จะร้องขอจัดการมรดกได้ต้องร้องต่อศาลที่เจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลเท่านั้น จะไปร้องต่อศาลที่ทรัพย์มรดกตั้งอยู่ในเขตศาลไม่ได้ อันนี้เป็นบทบังคับนะครับ มันก็มีข้อยกเว้นอยู่ที่วรรคสองคือกรณีที่เจ้ามรดก ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรพูดง่ายๆก็คือมีภูมิลำเนาต่างประเทศอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ในประเทศไทย อย่างเนี้ย แน่นอนเขาไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลในไทยแน่นอน กฎหมายจึงให้ อนุโลมให้ไปร้องขอจัดการมรดกได้ที่ ศาลที่ทรัพย์มรดกตั้งอยู่ในเขตศาลอันนี้คือข้อยกเว้นในวรรคสองแต่ถ้าโดยหลักการแล้วย้ำอีกครั้งนะครับ คดีร้องขอจัดการมรดก ให้ร้องต่อศาลที่เจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลเท่านั้น นะครับจะร้องขอต่อศาลที่ เป็นที่ตั้งของทรัพย์มรดกไม่ได้นะครับ กรณีที่เจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร นะครับย้ำอีกที กรณีที่เจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรหรือในประเทศไทย การร้องขอจัดการมรดก ต้อง บังคับตามมาตรา 4 จัตวาวรรคหนึ่งคือร้องต่อศาลที่เจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลเท่านั้นจะร้องขอต่อศาลที่ ทรัพย์มรดกตั้งอยู่ในเขตศาลไม่ได้นะครับ ข้อยกเว้นอยู่ที่มาตรา 4 จัตวาวรรคสองคือเฉพาะกรณีที่เจ้ามรดก ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรนะครับอันนี้ขอจัดการมรดกต่อศาลที่ทรัพย์มรดกตั้งอยู่ในเขตศาลได้ เท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ